ค่ะเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ อุปกรณ์ของเหมียวก็จะเป็นไหมไล่โทนสีนะคะ อันนี้3สีนะคะ ก็จะเป็นสี ชมพูอ่อนๆเนาะ แล้วก็สีโอรส แล้วก็สีเหลืองนะคะ แล้วก็เข็มเหมียวใช้ 1.5 มม.นะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ อันดับแรกก็จะคล้อง ก็จะถักขึ้นโซ่ ล็อกไหมก่อน1ครั้ง แล้วก็ขึ้นโซ่6 2 3 4 5 6 ขึ้นโซ่6แล้วก็ มาเกี่ยวกับ โซ่แรกค่ะ ถักซีเลื่อนห่วง จะเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ จากนั้นจะขึ้นเป็นโซ่3ค่ะ 1 2 3 นับเป็นหลักที่1แล้วก็ไป หลักที่2ค่ะ แล้วก็ไปหลักที่3จากนั้นจะขั้นด้วยโซ่2ค่ะ แล้วก็ลงที่ช่องเดิมนะคะ พอ1คอ3หลัก หลักที่1หลักที่2แล้วก็หลักที่3โซ่2ค่ะ จากนั้นก็ลงที่ ในห่วงเหมือนเดิมนะคะ พอ1คอ3หลัก นี่ค่ะ จะได้งานเป็นแบบนี้นะคะทุกคน3หลักโซ่2 3หลักโซ่2แล้วก็3หลักนะคะ จากนั้นเราจะขึ้นโซ่3ค่ะ พลิกงานกลับเลยนะคะ พอพลิกงานกลับมาเราจะลงไปที่นี่ค่ะ ที่เป็นช่องตรงที่เป็นโซ่2เราจะลงไป3หลัก หลักที่1หลักที่2แล้วก็ ลงหลักที่3จากนั้นก็ขั้นด้วยโซ่2ค่ะ แล้วก็ลงที่ช่องเดิมนะคะ3หลัก นี่เป็นแบบนี้นะคะ ตามด้วยโซ่5ค่ะ2 3 4 5แล้วเรามาลงในช่องนี้นี่ ลงเหมือนเดิมเลยค่ะ3หลัก หลักที่1 2แล้วก็หลักที่3นะคะ ขั้นด้วยโซ่2แล้วก็ลง3หลักที่ช่องเดิมค่ะ หลักที่1หลักที่2แล้วก็หลักที่3นี่ จากนั้นก็ใส่โซ่3นะคะ อันนี้จบแถวที่2พลิกงานกลับ ต่อไปขึ้นแถวที่3เหมือนเดิมค่ะเราลงในช่องนี้ ลงไป3หลัก ใส่โซ่2ค่ะ แล้วก็ลงไป3หลักที่ช่องเดิม นี่ค่ะ หลังจากนั้นตรงนี้เราจะใส่โซ่3นะคะ โซ่3เราจะลงที่ตรงกลางเลยนะคะโซ่ตรงกลางเลยนะ พอ1คอ1หลักขั้นด้วยโซ่2แล้วก็ลงตรงกลางค่ะอีก1หลัก แล้วก็โซ่3ข้ามมาลงตรงนี้เลยตรงกลาง3หลัก ลายนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะคะทุกคนถักง่ายมากๆ3หลักนะคะ ใส่โซ่2ขั้น แล้วก็ลงพอ1คอ3หลักที่ช่องเดิม นี่3ได้3แถวเนาะต่อไปขึ้นแถวที่4ค่ะ โซ่1 2 3พลิกงานกลับ ตรงนี้เราจะลงตั้งแต่เริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยค่ะเราจะลงลายเดิมๆไปเลยนะ ก็คือ3หลัก จะขั้นด้วยโซ่2แล้วก็ลงอีก3หลัก จากนั้นก็โซ่3ค่ะ โซ่3แล้วก็เราจะลงไปที่หลักแรกตรงนี้นะคะพอ1คอ1หลัก1หลักนะคะใส่โซ่2แล้วลงในช่องตรงกลางนะคะ1หลัก ใส่โซ่2แล้วก็ลงในช่องตรงกลางอีกนะคะ1หลัก ใส่โซ่2แล้วก็ลงที่หลักตรงนี้เลยค่ะอีก1หลัก นี่ ตรงนี้จะมีทั้งหมด4หลักนะคะ โดยที่ว่าตรงกลางนี้จะลงไป2จากนั้นก็ใส่โซ่3ค่ะ ตรงนี้ลงปกติเลยนะคะทุกคนตรงที่มันเป็นขอบอะค่ะเราจะลงปกติ ใส่โซ่2ค่ะ แล้วก็ลงอีก3หลักที่ช่องเดิม นี่ จบแถวที่4ต่อไปเราจะขึ้นแถวที่5โซ่3พลิกงานกลับ ลงปกติค่ะ ลงไปในช่อง 3หลักโซ่2แล้วก็ลงที่ช่องเดิมค่ะ3หลัก จากนั้นก็ใส่โซ่3นะคะ พอโซ่3แล้ว ตรงที่เป็นหลักแรกเนี่ยค่ะ พอ1คอไป1ขั้นด้วยโซ่2แล้วเราจะลงในช่องตรงนี้เลยค่ะ1หลัก ขั้นด้วยโซ่2แล้วจะลงที่หลักที่2นะคะ ตรงนี้1หลัก ขั้นด้วยโซ่2ค่ะ แล้วก็ลงไปในช่อง1หลัก ขั้นด้วยโซ่2แล้วก็ลงที่หลักเนี่ยค่ะ ที่จะเป็นหลักที่3เนาะ1หลัก ขั้นด้วยโซ่2แล้วก็ลงไปในช่อง1หลัก ขั้นด้วยโซ่2แล้วก็หลักสุดท้ายค่ะ หลักสุดท้าย1หลัก โซ่3นี่ จะได้1 2 3 4 5 6 7เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้1 2 3 4 5 6 7อ๋อเดี๋ยวนะคะทุกคน มันจะต้องได้แค่6หลัก อ๋อแม่รู้ละ6หลักนะคะ เดี๋ยวขอรื้อก่อน เมื่อกี้นับผิดดูที่แพทดูผิดนะคะ พอได้2หลักตรงนี้เนาะ จากนั้นตรงหลักที่2ตรงนี้ไม่ต้องลงในช่องนี้เลยค่ะ1หลัก โซ่2แล้วก็ลงที่ช่องเดิมค่ะ1หลัก โซ่2แล้วก็ลงในช่องตรงนี้ลงในช่องถัดไปค่ะ1หลัก โซ่2แล้วก็ลงหลักสุดท้ายค่ะ1หลักตามด้วยโซ่3นี่มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เราลงไปที่ตรงหลักแรกตรงนี้ก่อน แล้วก็ลงช่อง1หลัก ช่องตรงกลางลงไป2เลยค่ะ แต่อย่าลืมขั้นด้วยโซ่2นะ พอหลังจากที่โซ่3เสร็จตรงขอบมุมตรงขอบตรงนี้ค่ะเราลงปกติเลย ก็คือลงไป3พอ1คอ3หลัก แล้วก็ขั้นด้วยโซ่2เสมอนะคะ แล้วก็ช่องเดิมอีก3หลัก ใส่โซ่3พลิกงานกลับ จบแถวที่5จะขึ้นแถวที่6 1 2 3 4 5ขึ้นแถวที่6เหมือนเดิมเลยนะคะ ตรงในช่องก็3หลัก ใส่โซ่2แล้วก็3หลักลงที่ช่องเดิม แถวที่6จากนั้นเราจะใส่โซ่5 2 3 4 5ใส่โซ่5นะคะ เราจะทำการพันนะคะทุกคนให้มันเป็นลูกองุ่นเนาะ พันหัวเข็มนะคะ1 2 3 4 5มันจะมีทั้งหมด5ช่องจะได้5ลูกนะคะ ลงไปในช่องแรกเลยค่ะอันนี้ทุกคนจะพันเท่าไหร่ก็ได้นะเดี๋ยวจะพัน1จะได้ลูกนูนๆนะคะทุกคน2 3 4 5เดี๋ยวขอพัน5รอบนะคะทุกคน อยากให้ลูกนูนๆ5รอบ รวบมาให้เหลือ2เส้นแล้วก็รวบอีกทีหนึ่ง ตามด้วยโซ่2ค่ะได้1ลูกนะแล้วไปช่องที่2เลยค่ะ1 2 3 4 5รวบมาให้เหลือ2แล้วก็รวบทีหนึ่งใส่โซ่2ขั้น ต่อไปลูกที่3ค่ะ1 2 3 4แล้วก็5รวบมาให้เหลือ2เส้นแล้วก็รวบอีกรอบหนึ่งตามด้วยโซ่2ค่ะ ตอนนี้เราได้ทั้งหมด3ลูกเนาะต่อไปลูกที่4นะคะ1 2 3 4 5รวบมาแล้วก็รวบอีกรอบหนึ่งใส่โซ่2ค่ะลูกที่5ค่ะ1 2 3 4แล้วก็5ค่ะรวบแล้วก็รวบอีกรอบหนึ่ง โซ่5 1 2 3 4 5นี่ ได้5ลูก นะคะจากนั้นตรงนี้ก็ถักเหมือนเดิมค่ะปกติ พอ1คอ3หลัก โซ่2ขั้น พอ1คอ3หลัก จบแถวที่6นี่ จากนั้นก็โซ่3ค่ะ พลิกงานกลับเราจะขึ้นแถวที่7ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ลงไปในช่อง หลักที่1 2 3ขั้นด้วยโซ่2แล้วก็3หลักเหมือนเดิมค่ะ นี่ จากนั้นใส่โซ่3นะคะทุกคน ใส่โซ่3เสร็จแล้วก็พันหัวเข็มให้ลงตรงกลางนะคะ ลงตรงโซ่เลยนะ เราจะขยาย ลายถัดไปนะคะ ให้ลงตรงกลาง พอ1คอ1หลัก โซ่2แล้วก็ลงที่ช่องเดิมนะคะ อีก1หลัก จากนั้นก็โซ่3มันจะเป็นตัว V แบบนี้ นะคะ จากนั้นเราจะถักเป็นลูกเนี้ยค่ะ จะได้แถวนี้จะได้4ลูกนะคะ1 2 3 4 5รวบแล้วก็รวบทีหนึ่งใส่ โซ่2ค่ะ ไปลูกที่2ค่ะ1 2 3 4 5รวบ โซ่2อ๋ออันนี้เป็นสีโอรสอ่อนนะคะทุกคน ไม่ใช่สีชมพูเนาะแม่ก็มองเห็นเป็นสีชมพู ลูกที่3ค่ะ1 2 3 4แล้วก็5รวบ1แล้วก็รวบ2ใส่โซ่2ลูกที่4สุดท้ายนะคะ1 2 3 4 5รวบ1รวบ2โซ่3ค่ะ แถวนี้จะได้4ลูกนะคะ จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมค่ะพอ1ข้อ ลงตรงกลางโซ่นะคะ1หลักใส่โซ่2แล้วก็ลงหลักที่2ค่ะที่ช่องเดิม จากนั้นก็โซ่3เราก็ปิดแถวนี้ก็เหมือนเดิมนะคะลงไป3หลัก2 3ใส่โซ่2ขั้นแล้วก็3หลักที่ช่องเดิม จบแถวที่7 1 2 3 4 5 6 7ต่อไปขึ้นแถวที่8ค่ะ1 2 3พลิกงานกลับ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ3หลักนะคะ ใส่โซ่2ค่ะ 3หลักช่องเดิมค่ะ จากนั้นก็ใส่โซ่3นะคะ ก็ขยายเหมือนเดิมค่ะ ลงไปที่หลักแรกนะคะพอ1ข้อ1หลัก โซ่2ขั้น ลงไปในช่องนี้เลยค่ะ หลักที่2โซ่2ขั้น หลักที่3ก็ลงที่ช่องเดิมค่ะ โซ่2ขั้น หลักที่4ลงตรงหลักนี้เลยค่ะ1หลัก นี่ค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยโซ่3นะคะ1 2 3ลูกองุ่นนะคะ มันจะเหลือแถวนี้จะเหลืออยู่3ลูก ไปเลยค่ะ1 2 3 4แล้วก็ลูกแล้วก็5นะคะ รวบ แล้วก็รวบ โซ่2ค่ะ ไปลูกที่2ค่ะ1 2 3 4 5รวบ1แล้วก็รวบอีก2โซ่2ลูกสุดท้ายค่ะ1 2 3 4 5รวบ1รวบ2ใส่โซ่3แถวนี้จะได้3ลูกนะคะ จากนั้นพอโซ่3ตรงนี้เสร็จนะคะ แล้วก็มาขยายตรงนี้ หลักแรก ลงไป1ขั้นด้วยโซ่2หลักที่2ลงในช่องค่ะ ขั้นด้วยโซ่2หลักที่3ลงในช่องค่ะ ขั้นด้วยโซ่2หลักที่4ลงในช่องค่ะ นี่โซ่3นี่ค่ะจะเป็นแบบนี้ จบแถวก็ถักเหมือนเดิมนะคะ3หลัก โซ่2แล้วก็3หลักที่ช่องเดิม จบแถวที่8โซ่3ค่ะ แล้วก็พลิกงานกลับ ตรงนี้ขึ้นเหมือนเดิมเลยนะคะ3หลัก โซ่2แล้วก็3หลัก จากนั้นก็โซ่3ค่ะ อันนี้เราขึ้นแถวที่9นะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็ขยายเหมือนเดิมนะคะ ลงไปที่หลักแรก 1ใส่โซ่2หลักที่2ลงไปในช่อง โซ่2แล้วก็3 4ลงในช่องตรงกลางค่ะ อันนี้หลักที่3โซ่2แล้วก็หลักที่4ลงที่ช่องเดิม โซ่2ทุกคนมาดูตรงแถวนี้ได้นะคะนี่ แล้วก็ลงตรงช่องนี้ เป็นหลักที่5หลักที่6ลงที่ตรงหลักนี้ นี่ โซ่3ค่ะ ต่อไปแถวนี้จะเหลือ2ลูกเนาะ ไปลูกที่1ก่อน 2 3 4 5รวบ แล้วก็รวบทีหนึ่ง โซ่2ค่ะ 1 2 3 4 5รวบ โซ่1 2 3นี่ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ1หลักโซ่2หลักที่2ลงตรงช่องค่ะ โซ่2หลักที่3 3ลงในช่องตรงนี้ ให้มาย้อนดูที่เราถักตรงนี้ได้นะคะทุกคน หลักที่4โซ่2หลักที่5โซ่2หลักที่6โซ่3นี่ให้เรามาย้อนดูที่เราถักหลักแรกได้นะคะ จากนั้นตรงนี้ก็จบเหมือนเดิม3หลัก โซ่2แล้วก็อีก3หลัก นี่ จบแถวที่9นี่ค่ะเป็นลูกสวยมากเลยทุกคนจบแถวที่9ต่อไปขึ้นแถวที่10พลิกงานกลับ เหมือนเดิมนะคะตรงนี้ ลง3หลัก ใส่โซ่2แล้วก็ลงอีก3หลักนะคะ แถวนี้เป็นแถวที่10ต่อไปเป็นโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5นี่ตรงนี้เราก็ขึ้นลูกองุ่น ไปที่ช่องแรก1 2 3 4 5โซ่2ลูกที่2ค่ะ1 2 3 4 5ลูกที่3 1 2 3 4 5ลูกที่4ลูกที่5ค่ะ นี่ให้มาดูตรงนี้ได้นะคะทุกคน เนี่ย5ลูกแล้วตรงนี้นะคะมันจบ สับปะรดตรงนี้แล้วเนาะ เอ้ยไม่ใช่สับปะรดสิองุ่นเรียกผิดตลอดเลยค่ะทุกคน ตรงนี้ก็โซ่3หรือว่าจะใส่เป็นอีกลูกหนึ่งใส่อีกลูกหนึ่งดีกว่านะทุกคนเนาะเพราะว่าแพทเทิร์นเขาจะลงเป็นแค่พอหนึ่งคอหนึ่งหลัก ใส่เป็นลูกดีกว่าค่ะ2 3 4 5รวบ โซ่1 2 3เพราะว่าเนี่ยค่ะ ตรงแพทเทิร์นเขาอะ ตรงแพทเทิร์นเขาอะเห็นไหมคะ เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมคะเขาใส่พอหนึ่งคอแต่เหมียวจะใส่เป็นลูกเลยเนาะ มันจะได้จบเป็นเนี่ยค่ะ เป็นพวง องุ่นนะคะ จะเรียกเป็นสับปะรดเสมอเลยทุกคนลืม พอโซ่3เสร็จแล้วข้ามมาทางนี้เลยค่ะ1 2 3 4 5ลูกที่1ค่ะ แล้วก็มาลูกที่2มาลูกที่3เหมียวจะถักไปอย่างไวเลยนะคะตรงนี้เพราะว่าให้เราไปย้อนดูก็ได้นะคะทุกคนมันลายเดิมๆลูกที่3ใส่โซ่2ลูกที่4 โซ่สอง ลูกที่ห้าค่ะ องุ่นลูกที่ห้า สาม สี่ ห้า โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ จากนั้นตรงนี้ก็จบเหมือนเดิมปกติ จบแถวที่10นี่นะคะ จบแถวที่10